อีกแล้วพี่น้อง ละโงกแดงจ้ะ เนาะสิได้เกียงอยู่แล้วเนาะ มันก็มีอยู่ ละโงกเหลืองจ้ะ ดอกงามๆเลย สวัสดีจ้าพี่น้องทุกๆคน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ สวัสดีในเสาร์วันที่ 13 สิงหา 66 พี่น้อง เวลากะ3 โมงแล้วจ้ะพี่น้องเป็นมาสายๆเนาะจ้ะ ว่าสิไปเบิ่งบักแตงพี่น้องบักแตงที่เฮาปลูกไว้ในป่าหนึ่งเนาะจ้ะเนาะว่าเป็นป่าที่มีเครือบักหน่วยบักอื้อได้พี่น้อง ป่าทั้งเขาเนาะจ้ะเนาะทั้งภูสูง มาจอดรถไว้เห็นเห็ดละโงกพี่น้องเฮาก็สิหาเห็ดซะก่อนบาดนี้ ที่ละเห็ดละโงกเหลืองดอกงามๆเลยพี่น้อง มานๆมื้อนี้มานๆๆๆแต่เช้าเด้อ นึกว่าเห็ดสิบ่ออกพี่น้อง มันก็มีอยู่ ละโงกเหลืองจ้ะ ดอกงามๆเลย ตามล่าหาเห็ดซะก่อนบานพี่น้อง จังสิ เก็บบักแตง อันได้เห็ดบักแตงก็สิบ่ได้เก็บได้บานคันหาเห็ด สิไปนำกันนักเนาะจ้ะ ดอกงามๆเลย เพิ่งเลือดขาลายจ้ะ มาพอดอกเห็ดบดพี่น้อง เห็ดบดออกบานนี่ เห็ดบดออกเดือนสิงหาเด้อพี่น้องเอ้ยบานนี่ โอ้เห็นดอกหนึ่งเห็นสองดอกอีกเลาะทางนะพี่น้องก็เลย เลาะมาหาเบิ่งคอนเห็ด มีอยู่พี่น้องมันบ่หลายเนาะจ้ะเนาะ เห็ดบดก็ออกมา อุ้ยดอกงามคือกันกับเดือนนั่นเด้พี่น้องนั่น ฝนบ่ตกใส่ หนอกหนาอยู่ จุ่มอยู่พี่น้องเห็ดบด เห็ดบดก็ออกเนาะ แต่ว่าออกบ่หลายเด้อพี่น้อง ฝนตกพี่น้องก็เลยพากันแล่นเขาทำ เป็นจะตกโดนอยู่ เดี๋ยวไปมันเหมือนบ่สุดนี่พี่น้องพุ่นน่ะ เฮ็ดบ่มีก็สิโง่ไปหาเก็บบักแตงแหละพี่น้อง เห็นหมู่เดียวตั้งแต่สวัสดีพี่น้องพุ่นล่ะ ว่าได้เห็นอีกอยู่ มานั่งในใต้ถ้ำนี่ หลังจากฝนเช้าตกเลยเนาะพี่น้อง สิย่างไปหาเบิ่งเครือบักแตงจ้ะพี่น้อง หาเบิ่งเห็ดบ่มีจ้ะ แต่ว่าย่างมาเดี๋ยวเห็นอยู่พี่น้อง เห็ดละโงกแดงจ้ะ 3-4 ดอกพี่น้อง ยังหลงเหลืออยู่พี่น้องเอ้ย ยังพอได้แกง 3-4 ดอกจ้ะ ละโงกแดงจ้ะ สามจุ่มจ้ะพี่น้อง บานหนึ่งจ้ะ โอ้นี่ได้ดอกหนึ่ง ฝนตกมาก็สิออกอยู่ดอกพี่น้อง ตกอยู่ห่างก็ตกบ่โดนปานใดเนาะจ้ะ เลยพี่น้อง สองดอกเนาะจ้ะ ละโงกแดงคือเก่าพี่น้อง ดอกงามๆเลยพุ่นนะ ดอกงามจ้ะพี่น้องมันออกบ่หลายเนาะจ้ะออกสองดอก ดอกงามเฮียง เอาพี่น้อง เลาะหาเห็ดพร้อมมาหอดเครือบักแตงเลยพี่น้องมัน เครือบักแตงอยู่ผู้หน่วยนี่มีสามหม่องเด้อพี่น้องผู้สูง เขตป่าน่าสิไว้นะพี่น้อง โอ้ยกำลังปรุงใหม่ดอกอื้อ ดอกอื้อเก็บไปเหมือนกัน นี่บักแตงบักอื้อนะจ๊ะ
ดอกอื้องามตัวนี้เก็บเอาดอกอื้อไปลวกนำ
เก็บเอาดอกอื้อไปลวกพร้อมใช้ละบักแตง มองนี่ละมองลิงมันเก็บกินพี่น้อง แต่กี่ลิงมันเก็บใบ
นี่เด้บักแตงนี่
ใช่
นี่หน่วยนี่
เดี๋ยวเราจะเอาเห็ดใส่กระตะถุงกับพี่น้อง เพราะเห็ดบ่หลายเนาะจ้ะจะเอาใส่ถุง หาเห็ดไปพร้อมนะพี่น้องเห็นเห็ดก็เก็บเห็ดนะจ๊ะ เห็ดก็บ่ได้หลายดอกพี่น้องแกงหน่อยนึง ก็เลยจะใส่ถุงเอา
มีทั้งเห็ดบดเห็ดละโงก
เห็ดบดก็ได้บ่หลายดอก
มันหลงเนาะ
เห็ดหลงฤดูพี่น้องเห็ดบดก็ได้ แต่ว่าจะแกงนึงไงละแกงหน่อยนึงไงละ เอาสิเก็บบักแตงใส่กระตาเนาะจ้ะ เอาถุงไว้นี่ก่อน เก็บปักแตงกันบาดนี่ หน่วยหนึงนี่ ที่ละหน่วยมีบ่ บ่มี นี่เป็นหน่วย เอ้า หวม ตรงนี้พญาคอนเราปลูกก็จ้ะ นี่ น้อยโคโลโคเลอยู่เด้อล่ะพี่น้อง น้อย
มื้อนั้นลิงกินเบิดเนาะ
เอาหันลิงมัน เฮ็ดมนหมด มันโป่งใหม่ แปลงธรรมศาสตร์ หน่อยหนึ่ง จะเอาไปล้างน้ำเอาพี่น้องถือขี้ดิน เอาสิ
โอ้ หน่วยหนึ่งโคโลบักใหญ่เลย
โอ้ แตงก็หลายจัง
โอ้
น้ำอื้อก็หลาย
ฝนตกบ่หันนี่ เปื้อนดิน
นี่ล่ะขนาดอัน ลิงมายองแน่เลยเด้นี่ มันโป่งใหม่ อู้ย หน่วยนี่สิล่ะพี่น้อง
มื้อนั้นบ่เหลือพอหน่วยลิงกินหมด เป็นหน่วยไว้อยู่ตัวละเนาะ มีอีกบ่ทั้ง โอ้ย หลายเติบได้เก็บไปเก็บมา
จะได้เป็นตายดอกพี่น้อง สองหม่อง ยังอีกสองหม่อง หม่องละบ่หลายเนาะจ้ะ หม่องละเล็กละน้อย นี่แต่บักแตงกันพี่น้อง แต่หน่วยบักแตง ดูขี้ดีอยู่ เห็นไหม
นี่บ่ทาง นั่นดิ
ปลูกถิ่มไว้เลย ปลูกถิ่มไว้ซื่อๆก็ได้กินเลยพี่น้อง ยามนั้นขึ้นมาส่องมึงเห็ดนะจ๊ะ เห็นมันเป็นตาดินงามก็เลย เอาเม็ดบักแตงบักอื้อ มาปลูกถิ่มไว้ก็ได้กินพี่น้อง
มันกระตา
บ่ได้รักษาอีหยังหรอกเนี่ย ปลูกถิ่มไว้ถึงเวลามันเป็นหน่วยก็เก็บมาเก็บกินนะจ๊ะ
หลายเติบเนาะ
จ้ะ เก็บ มองนี่
เก็บยอดอื้อ ดอกอื้อติล่ะ
เก็บดอกอื้อก่อนพี่น้องมัน แต่ว่าก็บ่เก็บอยู่พุ่นจังสิบ่
เอาตัวนี้มันเลือกเอางามมัน
มันเปลี่ยนดิน
ตัวดอกจะเอาเถอะตัวดอก
มันสิคูบ่
มันคู นี่เดี๋ยวตัวหนึ่งคือบ่เอา เออ สีจะมาแสะ
อยู่พุ่นก็หลาย อยู่พุ่นก็ พาบักอื้อแก่ก่อนพี่น้อง สิไปเอาอื้อนะจ๊ะ เนี่ยพี่น้องขึ้นมา หากินหาอยากอะได้ มีแนวติดไม้ติดมือเมื่อ
ดอกมันก็ท่านได้บาน นี่เนี่ย
หลายอยู่
มันกำลังเป็นหน่วยก็มี กำลังเป็นหน่วยตัวนั้น
ใช่
นั่นดิ นั่นหน่วยมันสองหน่วย
เพราะว่าอันตะกี้เป็นหน่วยอยู่อันเลี้ยงมากินบ่
เลี้ยงหากินเบิดหน่วยมัน
เลี้ยงมันกัดกิน มันกัดกินก็ขายถึง
นั่นครูจะเอา
มันหวานดีแท้ๆนะดอกมัน
ดอกมันคู
ไปจะมาเก็บเอาตัวผุนอีก มันมีหลายหม่องอยู่
หลายอยู่เด้ พ่อบ่
ก็ไปเก็บหม่องใหม่อีกพี่น้องมันหลายหม่อง
ไป
ดอกแดงสองดอกจ้ะพี่น้อง จะบ่ได้แกงบ่ เฮ็ดก็ออกบ่หลายพี่น้องเอ้ย สองดอกงามอยู่ เป็นยกก่อนไปยืนขาละ นี่หม่องที่สองพี่น้อง เคยถ่ายพี่น้องเบิ่งหลายเที่ยแล้วจ้ะ แต่ว่านี่เป็นหน่วยเนาะจ้ะแต่ว่า ขึ้นมาหาเห็ดก็เก็บเอาอยู่เลยพี่น้องเพราะว่า อยู่นี่มันอยู่ในหม่องป่าเห็ดเนาะจ้ะ เพื่อบักแตง มีหลายอยู่บ่
เก็บอยู่ซ้ำกัน
ซ้ำกันดิ มันเครือบ่หลายคืออยู่หันเนาะพี่น้อง มันออกบ่ดีปานใด
หน่วยหน่อยหลาย
อุ้ยหน่อยหน่อยหลายอยู่พี่น้อง หน่อยหน่อยหลายหลาย เดี๋ยว หน่อยหน่อยกำลังจอหน่วยหลาย โอ้มีหลายอยู่พี่น้อง หลายอยู่นะลูกเดี๋ยวสิจ้ะ เก็บเนาะจ้ะเนาะ เก็บให้พี่น้องเบิ่งนะ เดี๋ยวจะเครือบักแตงเลยพี่น้องปลูกไว้ มีแต่บักแตงกับบักอื้ออย่างเดียวพี่น้องบ่ได้ปลูกแนวอื่นเลย หม่องที่สองนะพี่น้อง
ปลาสอง เอาตัวเทิงก่อนนี่
ปลาตัวนี้ก็หลายคือกัน
นี่ตัวเทิง
แต่เนื้องามเลย พี่ ตั้งแต่อีก พี่น้อง ซ้ำนี่พอดีเลยนี่ ดินกระปน กรอบๆเลย นะ เอาไปต้มจืดกระเสียบได้พี่น้อง นะ ไปนะ ส่วนเสียนอยู่ จะได้เก็บกินดวนอยู่หมองนี้
หน่อยๆมันหลายอยู่
หน่อยๆยังหลายอยู่เพราะว่ามันปลูกรุ่นนะพี่น้อง ปลูกรุ่นตัวนั้น ตัวนั้นก็สิยังพอได้เก็บอีดอก
เอาตัวเทิง
เสียหน่อยหน่อยเจ้าเลย
เอาไว้หน่อยหน่อยมัน โอ้มันบังบ่เห็น
เตียงธรรมศาสตร์ บ่ได้ปลูกบ่ได้ใส่ปุ๋ยหยังเด้อพี่น้องเลย
นี่นะ พี่เอาตัวผีก่อนพี่
ใส่
นี่
น้อยสันมีตำแสบ
ผูกนดทางในอีกหน่วยหนึ่ง
นี่เอาตัวนี้ก่อน ไปยัง
นี่เลยหน่วยงาม เห็นละ
โอ้ย
เปิด เก็บ สิบ่ได้บอกกระตาหนึ่ง
โอ้
ยังกินบ่ทันเบิดอยู่เอาเมื่อ โอ้ยหน่วยงาม
หน่วยงามเฮียงเนาะ
เบิดแล้วบ่
เดี๋ยวมันต้องถือบันตัวมาสิ ดอดค้อนมา
นี่เด้
ไป
นั่นดิ เอาอยู่บน
หน่วยสนิทจะว่าเสียบเลย
ยำพอดี
พอดีหยำเลย
ผุนหน่วยหนึ่งบุ เปิดออกใบเออโอ้ หน่วยลูกเออ
นี่กำลังไปหน่วย
กำลังเป็นหน่วย ตาไปทำไง
เดี๋ยวเปิดมันก่อน
นั่นดิสองหน่วย นี่ดิหน่วยหนึ่ง เฮ็ดคูรูอยู่นี่
ไป
นี่ หน่วยของไงนี่
โอ้ย เอาสิ เอากระตาตั้งนี้ก่อน เดี๋ยวตรงนี้ก่อน
นี่บ่
นี่ นะ
โอ้หน่วยใหญ่เนาะ
พี่
ไปละ
สองหน่วย
มาได้มาได้ ยังมีขี้ดิน พูดหน่วยหนึ่ง
พี่สามผล
สอง สามตัวนี้
ตัวนี้กระดกบ่แพ้กันเนาะ
พูด
ตัวนั้นเครือมันหลายจังว่ามันหลาย ตัวนี้มันเกิดบ่ดีปานใดพี่น้อง
เบิดบ่ มาทางพี่บ่
ดีเลย
นี่เด็กหน่วยหนึ่งบ่เอาบ่ นี่ มันหน่อย
นี่บ่
ยำนี่บ่
พอดีหยำ เป็นกระจายเนาะ เนาะ
พูด นั่นดิ ยังได้ควัน โอ้ยทำนี่ตีข่อยว่าพอดีแตะต่ำ
อ่อนๆตำแสบบางทีเดี๋ยวพี่น้องหน่วยค้าจุนพูนเลยหน่วยมัน
เต็มกระตาย
ยายก่อนปลูกไปเองเด้อพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าไปเอาของผู้อื่นเด้อพี่น้อง
ข้างหลัง เบิดบ่ ไปทางพูน
เอ๊ะดู
ไปละเดี๋ยว
พุ่นนี่ นี่สามหน่วยพุ่นอยู่หันพุ่นข้างใต้ก็มี
โอ้
นี่ พุ่นน่ะ อีกสองสามมื้อกันพี่น้องสิพาไปเก็บบักอือ อือกับมัน
กำลังเป็นหน่วย มือก็ได้
นี่บ่อยู่
พูด
นี่เด้มีอยู่ตัว
นี่แล้วเนาะเบิ่งเดี๋ยว ไปเบิ่งก่อน
ตัวนี้เตียนอยู่
พูด
บ่ได้เฮ็ดเฮาก็เอาบักแตงนี่แหล้วพี่น้อง ตัวนี้เอาไว้ซะเนาะน้อยเนาะ
โอ้ย เบิดเลยบ่
บ่ละ เอาขึ้นตัวนี้ตัวนี้บ่ ตัวนี้ นี่คือหนัก
เต็มกระตา
ยำกินกันตัวนี้ พอดียำ นี่บ่ตัว
นั่นเด้หน่วยหนึ่งอ่อนโตเนี่ย ไปล่ะ ส้มมึง
น้อยยาวดีเนาะ
โอ้
โอ้เต็มตาเลยพี่น้อง ยังอีกหมองหนึงอยู่
เต็มกระตา ไปเบิ่งหมอง ยังอีกหมองหนึงเนาะ ไป
ที่สามพี่น้อง หมองที่สามเฮา ก็มีให้เก็บอยู่
ป่าที่สาม
แต่ว่านี่ผู้หน่วยเดียวกันล่ะพี่น้อง
มีบ่ พูด เออเอาหน่วยยังไง
หน่อยก็ได้อยู่
เออเอาไว้ซะหน่อยหน่อย นั่นดิทั้งนาน นั่นซื้อนาน เออนั่นล่ะ หน่วยมันใหญ่จ้ะ หน่วยหนึ่ง สองหน่วย เออนั่นล่ะ เออ
ปลูกทิ้งไว้ก็ได้กินพี่น้องเอ้ยบ่ได้ใส่หยังบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยัง ปลูกทิ้งไว้เลย
นั่นดิทั้งนาน
ถึงเวลามันจะมาเก็บเอาอัน
สองหน่วยตัว
สองหน่วย โอ้เดี๋ยวเป็นถุงกระแรงอยู่ตัน เที่ยหน่อย
นั่นดิ ปลูกทิ้งไว้ก็ได้กินสองหน่วยตัวน่ะ
บ่ได้รักษาหยากดอกพี่น้อง บ่ได้ฉีดจุกฉีดยาหยากดอก ปลูกในป่าเห็ด
นี่บ่
มองมีอันน้อยมืออื้อแตงในหลายนั่นบ่แม่นป่าเห็ดเด้อพี่น้อง เป็นทางไปหาเห็ดนะ
ทางผ่าน
ทางผ่าน ไปป่าเห็ด เดี๋ยวมันจะไกลคนแน่คนมา ที่นี่ก็เห็ดบ่ออกพี่น้องเห็ดออกก็คนก็เก็บกินอยู่ เห็ดบ่ออกที่ล่ะ มองนี่ถึงกระแดงหนึ่ง
นั่นดีหน่วยหนึ่ง
ไปนึกว่าเบิดเดี๋ยวสิ ไปลงเมื่อหลัง
อ่ะ
อยู่ห้องอยู่รุมพุ่นละน้ำห้องน้ำหัวพุ่นละ
คือสิเบิดซ้ำนี่เนาะบานนี่
แม่น
แตง
เตียงเบิ้ลหมองนี้ละพี่น้อง อีก3-4 มื้อก่อน จังสิไป ซ้อมตัวนั้นอีกเนาะ ค่านี่ค่าเก็บบักอื้อค่าอันนี้ เตียงมันอย่างแน่ ตากระตาก่อน
ไป ไปตา
มาหอนห้องเลยพี่น้องบ้านนี้ เป็นขอนข้างหลัง สิต่างกล่องอัน ต่างซอยกัน อย่ามันหล่มเสะ หินตกแตกพี่น้อง เปลี่ยนดินแน่ น้ำก็สะอาดดีหรอกพี่น้องพุ่นนะ ไหลตาดตาดเลยน้ำ
ขี้ดินติล่ะบ่ล้าง มันขี้ดิน
ล้างสะอาด ไปหอเหี่ยงกินเลย น้อง มีละเฮาขึ้นมามื้อนี้พี่น้องเฮ็ดเฮาก็ได้ซ้ำนี่พี่น้องได้แกงหนึงเฮ็ดบดกะบ่หลายเนาะจ้ะ เฮ็ดละโงกก็ได้แกงหนึงพี่น้องเอาใส่ถุงเนาะจ้ะเอากระตามาใส่เอ้ยบักแตงเอาขึ้นมาเก็บบักแตงทั้งภูเลยพี่น้องทั้งเขาเนาะจ้ะเขาสูง อีก2-3มื้อแล้วพี่น้องเนี่ยสิพาไปเก็บบักแตงป่าพุ่นป่ามีป่าบักอื่นเนาะบ้านเนาะ ถือว่าหมานอย่างพี่น้องบักแตงก็ได้เต็มกระตาอยู่ บ่ได้กลับบ้านมือเปล่าเนาะจ้ะเฮ็ดก็ได้แกงหนึงอยู่บักแตงก็มีแต่หน่วยงามๆพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะจ้ากดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel มื้อหน้ามาลุ้นกันต่อพี่น้อง เอาสิไปเฮ็ดอีหยังแหน่เนาะจ้ะเนาะ สิไปหาหยังแหน่ในช่วงเฮ็ดบ่มีจ้ะเอาสิกลับบ้านแล้วจ้าขอบคุณหลายๆจ้า
สวัสดีครับ
อีกแล้วพี่น้อง ละโงกแดงจ้ะ เนาะสิได้แกงอยู่แล้วเนาะ
โชคมัน สวยๆงามๆ จูมพอดีแกงเนาะ
แม่น อ่ะข้างล่างเลย เป็นเลือดขาลายจ้ะ ใจได้เนาะจ้ะเป็นเลือดขาลาย นี่ก็แดงจ้ะ ใส่ได้อยู่ ท้องยังงามอยู่